สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนเย็นนี้ผมมีเมนูกับแกล้มนะครับทำง่ายๆ เพื่อนๆไปทำกันได้เลยที่บ้านเลยนะครับ เป็นเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกนะครับ ครับหมูสามชั้นคั่วพริกนะครับ เดี๋ยวจะเอาหมูสามชั้นเราไปหั่นบางๆนะครับ เครื่องปรุงมันก็มี พริก ซอยนะครับรากผักชีติดลำต้นมานิดหน่อยซอย แล้วก็กระเทียมซอยครับ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะครับผงปรุงรสรสหมูนะครับ ครับ ก็วิธีทำก็ง่ายๆเดี๋ยวซอยหมูนะครับ ซอยหมูไว้รอเลยนะครับ เมนูนี้อร่อยจัดจ้านเดี๋ยวข้างหลังก็จะมีวิธีทำหั่นพวกนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับ ครับผมลักษณะของการหั่นหมูสามชั้นนะครับ ผมไม่ได้หั่นเนื้อมันเป็นบังเอิญชิ้นมันเล็กหน่อยเนาะวันนี้ผมไปตลาดอีกที่หนึ่งมาครับ เราบหั่นชิ้นเล็กเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เวลามันสุกมามันจะเล็กชิ้นเล็กเกินนะครับ หั่นแบบพอดีคำนะครับเดี๋ยวก็ตั้งกระทะเลยครับ ครับผมมาถึงวิธีทำนะครับ เมนูนี้เน้นต้องกระทะที่มีสารเคลือบเท่านั้นนะครับ มันถึงจะทำโอเคนะ ถ้าเป็นกระทะธรรมดามันก็จะติดหม้อนะครับ ครับผมวิธีทำก็เอาหมูสามชั้นนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับ ลงไปคั่ว ไม่ต้องใส่น้ำมันนะ ใช้ไฟปานกลาง แต่มันใช้เวลาในการคั่วนิดนึง แต่มันทำง่ายๆเลยครับเมนูนี้ เดี๋ยวน้ำมันมันจะออกมาเองจากหมูสามชั้นนะครับ ใช้เวลาคั่วแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูเลยเพราะมันต้องใช้เวลานานหน่อยหนึ่งนะครับ บางชิ้นก็เริ่มจะ สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันจะออกมาเองนะครับ ครับผมนะครับคั่วมาประมาณสัก5 นาที3 นาที4 นาทีนะครับ จะ เริ่มจะมี รอยไหม้จากความสุกนะครับ เขาบอกคั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วแบบต้องใส่น้ำมันนะครับ เริ่มจะมีรอยไหม้แล้วนะครับ ครับผม คั่วมาประมาณ5 นาทีนะครับสีสันเริ่มออกมาแล้วครับ ครับ ถ้าเราใช้หม้อแหมแบบหม้อบ้านเฮามันก็จะอาจจะติดนะครับ ต้องใช้หม้อที่มีสารเคลือบพวกนี้ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันจะออกจนหมดจนแห้งเลยนะครับ แค่คั่วเฉยๆนี่ก็หอมมากนะครับ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ เหลืองอลามนะครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ คั่วเลยเลยครับ ให้น้ำมันมันสะเด็ดออกหมดเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ครับคั่วเลยครับ ครับผมนะครับ คั่วจนเรื่องเกือบเริ่มเก็บเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราเพื่อนๆลองไปดูวิธีการซับพริกหรือสับกระเทียมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนการซับพริกซับกระเทียมนะครับ ผมเวลาสับกระเทียมสับพริกคือว่ามือหนึ่ง จับมีดด้านบนนะครับมือหนึ่งนี้แล้วก็ วิธีหั่นกระเทียมครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แล้วก็ซอยยิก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  นี่ครับซอยซอยซอย มันก็จะได้กระเทียมสับนะครับ ไม่ได้โขกนะครับมันเป็นสับพริกก็ทำเหมือนกันครับ ครับ ครับมันก็จะได้นี่นะครับกระเทียมนะครับกระเทียมสับนะครับ ครับพริกก็เหมือนกันครับเอาพริกมาวางมาที่จริงผมเน้นพริกขี้หนูสวนนะแต่ว่าผมไปตลาดตะกี้ แปลกมากไม่มีปกตินี่เต็มตลาดนะครับแรกๆก็ใช้มือหั่นไปก่อน หั่นช่วยมันไปก่อนนะครับ หั่นช่วยมันไปก่อน พริก นะครับเอามือหั่นช่วยมันไปก่อน ใช้พริกผสมสีกันหน่อยก็ยิ่งจะดีครับ มันจะทำให้สีสันมันดูน่ากินเวลาหั่นเสร็จก็ ใช้มือกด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  ครับ มีปังตอยิ่งไวมันคมกว่า ครับ ใช้เวลา สับไปอีกแป๊บหนึ่งครับ ครับ แป๊บเดียวมันก็ ละเอียดแล้วครับ เน้นพริกขี้หนูสวนนะครับ แต่พริกนี่มันก็ใช้ได้อยู่มันมีพริกตัวนี้ผสม ครับพริกขี้หนูสวนมันจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะตัวของมันครับ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้นะเป็นกับข้าวก็ยิ่งอร่อยครับตอนเย็นๆครับ ครับ เนี่ยครับ พริกขี้หนูเรา สับละเอียดเหมือนกันนะครับ กลับมาดูหมูเราครับ ก็เริ่มแห้งได้ทีนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการซับน้ำมันออกไปนะครับน้ำมันจากการคั่วหมูนะครับซับน้ำมันออกไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาเครื่องปรุงที่มีลงไปคลุกนะครับ ครับหลังจากซับน้ำมันเสร็จก็ใส่นี่นะครับ รากผักชี ครับ ต้นหอมหอมกระเทียมซอยครับ ใส่กระเทียมซอยลงไปนะครับ โอ้ นี่แหละมันคือความหอมนะครับ แล้วก็ พริก ใส่ลงไป ครับพริก ครับ ป้าทุกเราอยากบอกครับหอมสุดหอมได้ใจ แล้วก็เติมเกลือไฮไลท์ของงานคือเกลือเพราะว่าหมูผัด พริกเกลือนะครับเกลือป่น ครับ แอบใส่ผง นิดนึง ผงปรุงรสรสหมูนะครับ มันจะไปเกาะกับเนื้อหมูพอดี หน้าตามันครับ ครับ เดี๋ยวก็ตักเสิร์ฟเป็นกับแกล้มได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอผัดแป๊บหนึ่ง ผัดให้กระเทียม น้ำมันจากหมูมันก็จะออกมาใส่โดนกระเทียม มันก็จะโดนความหอม ครับ <coughs> สับหอมมาก คั่ว ใส่แค่เกลือเองครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเดี๋ยวผมชิมมาดูครับ ครับตักใส่จานไว้นะครับ ดูหน้าตาของหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ เมื่อกี้ผมไปตักหลังบ้านแอบใส่ ผงชูรสไปนิดนึง ชิมดูแล้ว ผมว่าสูตรนี้ แจ่มที่สุดนะครับที่เป็นกับแกล้ม นะครับเดี๋ยวชิมมาดูครับนะครับ ไม่รู้ว่า พายุจะเข้ารวนอย่างห้อนโคตรๆเลยวันนี้นะครับ เป็นกับแถวผมกินกับข้าวนะมันจะบอกว่าเป็นกับแกล้มแต่ว่ากินกับข้าวนะครับชิมดูคำหนึ่ง สีสันมันจะสวยกว่าที่ในมุมกล้องแน่นอนนะครับ หอมมากเลยหอมรากผักชีหอมพริก อู้ น้ำลายสอ ครับจาก เพื่อนๆต้องทำเยอะหน่อยนะนี่ครึ่งกิโลมันก็ได้จานเดียวนะครับ ทำเป็นกิโลดีกว่า เวลาต้องทำเป็นกิโลครับ ตักพริกกระเทียมพวกนี้ครับใส่เข้าไป ใส่แต่เกลือผงชูรสนิดนึง มาครับ เมนูนี้ต้องแพงนะเพราะว่า นี่หมูก็70 บาทครับ อร่อยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับแล้วก็ มาเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ได้นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับผมเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปเลยครับ ลองนี้ลองไปลองทำดูครับง่ายๆอร่อย สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับวิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด Subscribe ครับนี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับเราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับพอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดรับแจ้งเตือนนะครับพอผมเอาคลิปลงเสร็จ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ